เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมานหมาน Family นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันแปลกๆนะว่าทำไมเราถึงไม่โหลดโมเดล คือเราเพิ่งโหลดเกม RoV กลับมานะคะ ในโทรศัพท์เครื่องเนี้ย เครื่องเดิมเนี่ยที่มันบีบแตรเนี่ย เพราะโทรศัพท์อีกเครื่องนึงต้องไปซ่อมหน้าจอก่อนนะจ๊ะ ก็ไม่อยากจะพูดหรอก <laughs> โอเค วันนี้เราจะมารีวิวสกิน Teeri นะคะ สกินเช่า ยังทำภารกิจไม่ครบเลย เพราะว่าเมื่อวานก็หายไป ไป live stream ใน TikTok มา เมื่อวานเราหายไปเราไป live stream ใน TikTok มานะคะทุกคน เอฟเฟกต์อาจจะมองไม่เห็นนะ จริงๆมันมีเอฟเฟกต์แหละ แต่เราแบบยังไม่ได้ดาวน์โหลดไง โทรศัพท์อีกเครื่องมีปัญหาที่หน้าจอมันหลุดออกมาทุกคน เดี๋ยวถ้าได้สกินมาถาวรเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ทุกคนดูอีกทีนะทุกคน ถ้าได้สกินมาถาวร อันนี้คือเป็นสกิน Teeri collab กับพี่แป้งนะ Teeri X เอพี่แป้งซีบิงนะคะทุกคน อาจจะมองไม่เห็นโมเดล ไม่ใช่มองไม่เห็นหรอก ไม่เห็นเลย มองเห็นแค่โมเดลหรือเปล่า เออไม่ได้ อ๋อฮีโร่เลย อ๋อทรัพยากรในเกมยังไม่ได้ดาวน์โหลด ลืมไป อุ๊ย เน็ตแดง โทษที มัวแต่ไปตั้งค่าการรีวิวสคริปต์อยู่ เนี่ยเรายังไม่ได้ดาวน์โหลดนะทุกคน ในทรัพยากรเกม เพราะเพิ่งดาวน์โหลดกลับมาทุกคน เดี๋ยวถ้าวันที่ได้โทรศัพท์คืนแล้วแบบว่าโทรศัพท์ซ่อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกที แบบว่าถ้าได้สกิน Teeri สกินสงกรานต์มันถาวรแล้ว เราจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงนะคะ แต่ตอนเนี้ย ยังไม่ได้นะคะ หนีอีกแล้ว หนีอีกแล้ว หนีอีกแล้วสินะ สรุป Teeri เป็นผู้หญิงผู้ชายวะทุกคน หน้าตาเหมือนผู้หญิง ไม่หน้าตาเหมือนผู้ชายนะ Teeri แต่มองดีๆก็เหมือนผู้หญิง สรุปจะเป็นผู้หญิงผู้ชายกันแน่ โทรศัพท์อาบีบแต่เล็กน้อยนะคะ อยู่กลางๆ โทรศัพท์อาบีบแต่ทุกคนเพราะจะบีบแต่ไหมก็ไม่ดูแต่ที่รู้ๆคือหน้าจอแหลกนิดหน่อย โอ้ย อีทูเลน EYO ก็ยิงแรงแรง YO ตัวอันตรายเลยว่ะ อันตรายมาก สวย โอ้ยหน้าจอไปแล้วหน้าจอเลื่อนไปตามยถากรรม เบื่อซีซีอย่างคิสซี่ว่ะ เฮ้ยเคนจะโดนเล่น ตายไหมไม่ตายหรอกแต่ป้อมจะแตก เอาไงแพนด้าตายไหม ตายไหม ตายปะน่ะไม่ตายรอด มานาหมดโอเคจ้า ทำคลิปอยู่จ้าเดี๋ยวก่อนนะ โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีเครื่องนี้โอ้ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสไตล์ตายตายสไตล์มาว่าตาย สู้ชีวิตมากโทรศัพท์เครื่องนี้จะบีบแต่ตอนไหนก็ไม่รู้บีบแต่คือแม่งต้องบีบแต่โทรศัพท์แล้วแต่อีกเครื่องนึงก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าหน้าจอหลุดเฮ้ยตายตาย เครื่องนี้ก็เน็ตเครื่องนี้มันไม่ได้กระตุกหรอกมันเป็นที่โทรศัพท์แหละที่กระตุก พยายามสู้ชีวิตทำคลิปให้ดูอยู่ค่ะทุกคน ทั้งที่ก็หิวข้าวเลย เรายังไม่ได้โหลดโมเดลเลยอะยังไม่ได้โหลดจริงๆมันมีเอฟเฟกต์แหละ แต่เราแค่ไม่แสดง ไม่ใช่ไม่แสดงนะแต่มันไม่มี มันใช่ค่ะไม่เจอแต่แบบโอ้ไอ้กบจะอาล้างแค้น เอาอะไรวะ เราไม่อยากสู้กับไวโอเลต เพราะรู้สึกว่านางแรง รุนแรงนะเนี่ย แต่ late game บอกเลยว่าไม่ได้แรง late game นางอะไรอะ โอเค double kill ไปอุ้ยอุ้ยแรง ไม่ไหว มันออกไปอ่ะไม่โดน อุ้ยมันช็อต ทูเลนอาโกนี่คือแบบทูเลนสายป่าโคตรแรงอ่ะ เรายังไม่ได้โหลดโมเดลเลยอ่ะ เอฟเฟกต์มันเลยไม่มีตอนนี้ จริงๆ skin เนี้ยมันมีเอฟเฟกต์อย่างเว้ยทุกคนแต่เรายังไม่ได้โหลด เพิ่งโหลดกลับมาเนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่ไหวมันบีบแต่ สู้ชีวิตในการทำคลิปเหลือเกินอยู่ เล่นหน้าที่พอทำได้แล้วกัน อะไรไวโอเลตจะวาร์ปโชว์เหรอ วาร์ปเหรอ วาร์ปไหมล่ะ วาร์ปอีกไหมล่ะไวโอเลต เหลือไอ้ทูเลนอะที่ยังไม่ยอมตายด้วยดี อาจจะแหลกๆหน่อยนะทุกคนขออภัยด้วยโทรศัพท์เครื่องมันเก่า มีให้ทำคลิปให้ดูก็ดีแค่ไหนแล้วดีกว่าไม่มีที่ทำคลิปดูนะทุกคน สู้ชีวิตก่อน ชีวิตแรงนะเนี่ยไม่ใช่ไม่แรง ทำไมปกป้องป้อมล่างโดนเล่นอีกแล้ว ไอคิสซี่อิสลัดผัก ฝากด้วยนะมูรัด คิสซี่แรงชิบเป่ง แรงกว่าทูเรนแล้วตอนนี้ โอ้ สงสัยต้องระวังคิสซี่กับทูเรนแล้ว ศัตรูตัวฉกาจสองคนสองตัว ไวโอเลตมันไม่เป็นไรมากหรอกแต่อีคิสซี่กับอีนางอีทูเรนนี่ดิ ไงจ๊ะ แพนด้า จะสไลด์เหรอ จะทุบเหรอ จะย่ำกระหม่อมเหรอย่ำกระหม่อมแล้วแหละ ไปคุยกับร้านมะม่วงเลย อย่าถามนะว่าทำไมเสียงในเกมไม่มา ไม่ได้โหลดจ้ะ ยังโหลดทรัพยากรไม่หมดเลย แม้แต่โมเดลก็เหมือนกัน skin ก็ไม่ได้ดาวน์โหลด เดี๋ยวรอทำภารกิจครบ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกที เอาเป็น skin ถาวรแล้วกัน อันนี้ skin เช่า โอ้โหแรงชิบ แรงโคตร ไปเหอะ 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 ไม่ไหว จบ แรงชิบเป๋ง มาถึงทีนี้นี่แหละ แรงชิบเป๋ง สไลด์เป็นเนื้อเลย เนื้อสไลด์ เอาไปหนึ่งกลุ่ม อ้าว ตายแล้ว ฮิซี่ กูจะโดน nerf ไปเนี่ย ตาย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 หมดตายหมด เอ้ยขอโทษด้วยนะรอเรีย รอเรียก็มีฮิวนี่ ไม่มาก็สวย สไลด์ต่อยาวๆ อีแพนด้ามาย่ำกระหม่อมฉัน หน่อยนะแก หน่อยแกบางอ่านกล้าดียังไงมาชัดดาวฉันเนี่ย เดี๋ยวจัดให้ อือหือ อือหือ อู้ระแวง ระแวงวงล้อตัวเอง กบมาวะ อ้าวตายเฉย เอ้า เอ้า What the fuck ตายเฉย บายบาย เสียงเกมมันหาย น่าจะบั๊กแหละมั้ง และนี่ก็คือทั้งหมดของ Teeri สกินสงกรานต์ นับถือใจในความพยายามคิวค่าดิ ทุเรน โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย